Gunsmith โอ้ย วู้มันขายปืน ปืนมันราคา 35 ซื้อ damn boy แล้วใช่ไง หยิบขึ้นมาแล้วอ๋อแล้วกูก็ต้องกด R เพื่อหมุนแล้วยิงไงวะนะ มันยิงยังไงอ่ะ อ๋อ pick up ปู้อาฮ่ากูได้ปืนแล้วไอ้น้อง เอ๊ะข้างหน้านั่น โอ้ย เมือง ว้าว โว้วปืนพก 100 เมตร มันคงโดนแหละ หัวสองนัดตาย เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่เออมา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  นั่นแหละ นั่นแหละ สวย สวยงาม สวยงาม โอ้ย พี่ตาย นี่อะไร โอ้ ตัง เออ man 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 no no man ว้ากูแตกเลย